มีหวานนิ่มกับหวานมันพี่อร่อยนะ
เชิญเปลี่ยนเลนกันมานะพี่นะเปลี่ยนเลนกันมาแบ่งๆกันนะพี่นะ
อันนี้หวานนิ่มพี่อันนี้120อันนี้ของญี่ปุ่นอันนี้ของจีนครับลองชิมดูก่อนจะได้รู้ว่าในหวานกว่า
ฝากด้วยพี่ฝากไปเผื่อด้วยนะ ฝากไปเผื่อ
อันนี้หวานนิ่มอันนี้หวานน้อย
แมสไปใช้
เดี๋ยวพี่ลองชิมดูก่อนจะได้รู้ไง อันนี้หวานมัน
เอ๊ะ
ร้อนพี่ร้อนนะ อันนี้หวานมันนี่ร้อยเดียว
อ๋อ
ได้นะครับร้อนๆเลยพี่อร่อยครับ
หยิบเลยพี่ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะพี่นะเจ๊สั่งหน่อยเร็ว
เป็นเล็กจะหวานกว่าพี่อันนี้หวานนิ่มอันนี้หวานมันหวานน้อย แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ
โอ้โหมาเลยกินหมดไหมพี่ รอดอรอดอรอดอช่วยพี่หน่อยเอาไปด้วยขอบคุณครับ
ชิมได้นะครับร้อนๆเลยแท้อร่อยครับพี่มีหวานนิ่มกับหวานมันครับ
นี่ว่าที่ร้อยตรีนะพี่นะใครเรียนรอดอเนี่ยเรียนจบ section เขาเนี่ยว่าที่ร้อยตรี อร่อยไหมลูกนะหวานหวานเย็นๆนะ ปลาหมึกน่าทานนะพี่น้อง
ครับ
เอาแมสไปใช้พี่ให้แมสเอาไปใช้ฟรี
ร้อยเดียวครับ อันนี้120อันนี้ร้อยเดียวอันนี้ร้อยเดียว